สำหรับงานดีไซน์รุ่นนี้ดีไซน์ออกมาได้สวยเนาะมันดูหรูหราครับ แถมเป็นจอโค้ง หนึ่งจุดห้า เค นะครับ รุ่นนี้นะครับก็สามารถใช้งาน Facebook เนี่ยได้ลื่นไหลแบบนี้เลยครับ แล้วก็สีสันของจอครับโอเคเลยนะ ความสดใสความอิ่มสีต่างๆ มาดูเสียงกันบ้างครับ เป็นมือถือ ห้าจี สเปคดีๆนะครับ ไว้ใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้นะครับ สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel รีวิว Redmi Note สิบสาม Pro Plus ห้าจี มือถือสุดคุ้ม สเปคแรง เล่นเกมลื่น กล้องสวยโดดเด่นในทุกช็อต ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ จะน่าใช้ขนาดไหน เราไปรีวิวพร้อมๆกันเลยครับ มือถือรุ่นนี้ครับ เริ่มต้นเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้ครับ ก็จะเป็น คู่มือการใช้งานพร้อมกับเข็มจิ้มซิมครับ สายชาร์จ Type C แล้วก็ให้เคสมาครับ คราวนี้เนี่ยเคสคือไม่ใช่เป็นเคสใสแล้วครับ แล้วก็เคสเนี่ยออกแบบมาได้สวยด้วยครับ ทั้งสีสันและผิวสัมผัสนะครับ เป็นผิวด้านเนาะ นี่ แล้วก็ตรงนี้คือเว้นช่องไว้ใหญ่มากครับ เวลาเราใส่เนี่ยมันจะเห็นสีบริเวณนี้ด้วยครับ ซึ่งเคสเป็นอะไรที่ผมชอบนะฮะ แล้วก็ไม่กินขอบตัวเครื่องด้วยครับ มาดูกันที่อะแดปเตอร์กันต่อครับ รุ่นนี้ให้อะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เป็น Hyper Charge มาในกล่องเลยครับ คือไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ มีให้มาครบจบในกล่องเลย สำหรับแค่ของที่ให้มาในกล่องครับ ผมบอกเลยครับว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ สำหรับมือถือรุ่นนี้ มาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันบ้างครับ มือถือรุ่นนี้ครับ ดีไซน์แบบใหม่นะครับ โฉมใหม่ ขอบโค้งครับ แล้วก็มีความบางเนาะ น้ำหนักก็เบาด้วยครับ การออกแบบโมดูลกล้องเนี่ยนูนขึ้นมาสองชั้นครับ แล้วก็ดูกลมกลืนกับตัวเครื่องดีครับ มีสามสีให้เลือกจะมีสีขาว สีดำ แล้วก็สีม่วงที่ผมรีวิวอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ แต่ก็จะมีสีอื่นๆนะครับที่มีโทนเดียวกันอยู่บริเวณนี้นั่นเองครับ จะเป็นสีฟ้าสีเขียวครับ แล้วก็จะเป็นสีที่โทนอ่อนออกไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าสีสันของฝาหลังเนี่ยสวยมากๆเนาะ มันดูลงตัวดีครับ แล้วก็ผิวสัมผัสครับ ด้านหลังเนี่ยไม่ได้เป็นผิวมันนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นผิวด้านด้วยครับ มันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างผิวมันแล้วก็ผิวด้านนั่นเอง เวลาจับครับก็เกิดรอยนิ้วมือได้ยากอีกด้วยครับ ด้านข้างฝั่งนี้ครับก็ไม่มีอะไรเนาะเรียบๆครับ ด้านบนเนี่ยเป็นไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน แล้วก็ลำโพงหนึ่งตัว ตรงนี้ครับเป็น ไอ อาร์ Infrared นั่นเอง ตรงนี้ครับก็จะเป็นปุ่ม Volume นะครับ ถัดลงมาเนี่ยเป็นปุ่ม Power นั่นเองครับ ด้านล่างครับก็จะมีไมโครโฟนอยู่ฝั่งนี้ครับ ก็ดูดีๆนะครับ อย่าเสียบผิดเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องใส่ Type SIM ครับ เป็นแบบ Hybrid Slot นั่นเอง พอร์ตชาร์จครับเป็น Type C แล้วก็ลำโพงเนี่ยอีกตัวหนึ่งเนาะ รุ่นนี้เป็นลำโพงคู่นั่นเองครับสำหรับงานดีไซน์รุ่นนี้ดีไซน์ออกมาได้สวยเนาะ มันดูหรูหราครับ แถมเป็นจอโค้ง หนึ่งจุดห้า เค นะครับ ใช้เป็นจอ Crystal Red โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลย จอสว่างสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดร้อย nit ครับ เอาไปใช้งานกลางแจ้งนะครับ สบายครับ แถมเวลาเราใช้งานทั่วไปครับ ก็สามารถที่จะดูคอนเทนต์ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน Facebook ครับ รุ่นนี้นะครับก็สามารถใช้งาน Facebook เนี่ยได้ลื่นไหลแบบนี้เลยครับ นี่ แล้วก็สีสันของจอครับ โอเคเลยนะ เราดูครับ ถ้าสมมติว่าเราดูอาหารครับ นี่ครับ โอ้โห น่ากินเลยนะทุกคน ลองดูดิ คือมันมีความอิ่มสี มันมีความสดใสของจอนะฮะ แล้วก็จุดที่มืดจุดสว่างต่างๆ ความมืดเนี่ยมันจะแบ่งเลเวลของมันอยู่นะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นรูปนี้เลยแล้วกันครับ เห็นไหมว่ามันจะมืดมืดมืดแล้วก็ค่อยๆมืดหนักไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เป็นอะไรที่ดูดีมากนะ ใครที่เอาไว้ดูหนังเนี่ยโอเคเลย นี่ แล้วก็การทัชเป็นยังไงบ้าง มันไม่ปวดหัวด้วยนะครับทุกคน เวลาเราทัชอย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น Facebook เนี่ยสามารถเล่นได้ลื่นๆแบบนี้เลยนั่นเองครับ แล้วก็เวลาเราเล่น Facebook ครับ ไม่ค่อยกินแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ที่ผมงงมากๆเลย มาดูกันที่การใช้งาน TikTok กันบ้างครับ แอปที่หลายๆคนชอบเนาะ นี่ครับ ปึ๊บ โอ้โห สีสันจอสวยนะ นี่ ใครที่เอาไว้ดูคลิปดูคอนเทนต์สั้นๆครับ ก็คือดูได้แบบนี้เลย แล้วก็ดูสีสันของอาหารครับ ดูแล้วน่ากินเลยนะฮะ ความสดใส ความอิ่มสีต่างๆ มาดูเสียงกันบ้างครับ โอ้โห เสียงดังนะ แต่ไม่ได้บาดหูครับ เสียงเบสเนี่ยดีเลย มันมีความนุ่มของเสียงอยู่ครับ นี่ โอ้โห ลองดูนะ ความมืดนะฮะ แล้วก็สีส้มสีต่างๆ มันดูสวยนะ สำหรับใครที่ชอบดูวิวต่างๆเนี่ย เราสามารถซูมอย่างนี้ได้ด้วยครับ แล้วก็รายละเอียดของภาพก็ไม่แตกด้วยครับ นี่ ก็คือใครที่เอาไว้เล่นพวก Facebook TikTok ต่างๆเนี่ย เล่นได้ดี ทำได้สบายครับ แล้วก็ใครที่ชอบดูพวก Netflix ต่างๆเนี่ย รุ่นนี้รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็ Dolby Vision ด้วย สำหรับใครที่ใช้ เอ็น เอฟ ซี รุ่นนี้ก็ยังรองรับอีกนะครับ มาดูที่กล้องกันบ้างครับ มือถือรุ่นนี้ครับ มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลครับ สำหรับการเซลฟี่โหมดปกติครับ ก็สามารถที่จะเซลฟี่ออกมาได้สวยครับ จุดที่ผมชอบเลยครับ นั่นก็คือ skin tone ครับ คราวนี้เนี่ย Redmi พัฒนามาจากรุ่นก่อนเยอะมากนะครับ โทนสีสันครับก็มีความขาวอมชมพูให้เล็กน้อยครับแต่ขึ้นอยู่กับแสงโดยรอบด้วย ถ้าสมมติว่าเราถ่ายกับแสงแดดแสงธรรมชาติครับผิวของเราจะผ่องมากๆครับถ่ายออกมาได้ดูดีดูมั่นใจยิ่งขึ้นนั่นเองครับสีสันต่างๆ โดยรวมมีความสดใสครับแล้วก็รูปภาพก็มีความคมชัดแถมมี เอช ดี อาร์ มาด้วยครับทำให้เซลฟี่กับท้องฟ้าเนี่ยก็จะเห็นชัดแจ๋วทั้งใบหน้าของเราทั้งสีสันของธรรมชาตินะครับมันดูเป็นธรรมชาติดีนะโดยรวมถือว่าโอเคนะครับสำหรับโหมดการเซลฟี่การถ่ายปกติ คราวนี้เนี่ย Redmi พัฒนาขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวครับสำหรับกล้องหน้านะครับการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้สามารถถ่ายได้ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมครับงั้นเรามาดูกันที่การถ่ายวิดีโอกันบ้างครับ
นี่คือวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมโดยกล้องหน้าครับ ความนิ่งของวิดีโอก็จะประมาณนี้นะฮะนิ่งใช้ได้เลย แล้วก็ถ้าเราแพนกล้องนี่เนาะวิดีโอจะ smooth แบบนี้เลยครับ จุดที่ผมชอบนอกเหนือจากนั้นครับ นั่นก็คือ skin tone ในการถ่ายคนครับ คราวนี้เนี่ย Redmi เนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะฮะ มีการเก็บรายละเอียดของใบหน้าของเราครับ เวลาถ่ายหน้าเนี่ยบอกเลยนะครับว่าหวานเจี๊ยบเลย นี่นะฮะคือจุดที่ผมชอบเนาะ คราวนี้เนี่ย Xiaomi Redmi เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะมากนะครับในการถ่ายคนเนาะ แล้วก็โดยรวมนะครับงานวิดีโอฉากหลังต่างๆครับ ท้องฟ้าเนี่ยเราก็เห็นชัดเนาะ ใบหน้าของเราก็เห็นชัด สามารถแพนกล้องเอาไว้ถ่ายคลิปลงโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับในการถ่ายที่ความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมครับ ถือว่าผ่านครับในการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้า
สำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับก็สวยมากๆเนาะเอาไว้เซลฟี่เราเนี่ยดูดีเลยเซลฟี่ออกมาได้มั่นใจครับ มาดูที่โหมดบุคคลกันบ้างครับสำหรับโหมดบุคคลคราวนี้ครับบอกเลยว่าเซลฟี่ออกมาได้มั่นใจมากๆครับ เพราะว่าโทนเนี่ยดูสวยดูเป็นธรรมชาติครับ แล้วก็ Redmi เนี่ยพัฒนาเรื่องของกล้องมาเรื่อยๆนะครับและยิ่งรุ่นนี้ก็คือโอ้โหเซลฟี่หน้าของเราออกมาได้ดูสวยกว่าตัวจริงนั่นเองนะครับแล้วเวลาเราเซลฟี่เนี่ยมันก็มั่นใจด้วยนะครับ จุดที่ผมชอบเลยครับก็คือโทนผิวครับมันเซลฟี่ออกมาได้สวย การถ่ายเซลฟี่ออกมามันก็คือมั่นใจยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็การตัดขอบครับก็สามารถตัดขอบออกมาได้พอใช้ครับแทบจะไม่มีหลุดเลย แล้วเราเนี่ยสามารถที่จะปรับค่า F ได้ครับหรือว่าการละลายฉากหลังได้ด้วยถ่ายเสร็จเนี่ยแทบจะไม่ต้องแต่งเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในแสงที่มันมืดจนเกินไปนะครับก็แนะนำว่าปรับความอิ่มสีสักนิดหนึ่งก็สามารถที่จะโพสต์ได้เลยนั่นเองครับ มาดูที่กล้องหลังกันบ้างครับมือถือรุ่นนี้ครับให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวครบทุกระยะเลยนะครับเซ็นเซอร์หลักความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซลครับฟังไม่ผิดครับ สองร้อย ล้านพิกเซล แล้วก็ให้เลนส์ ultra wide ครับมุมมองกว้างมา แปด ล้านพิกเซล แล้วก็ macro อีก สอง ล้านพิกเซลนั่นเองครับสำหรับการถ่ายภาพปกติครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะมี เอช ดี อาร์ มาให้นะฮะอยู่ด้านบนตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นการปรับสัดส่วนของรูปภาพครับเมนูต่างๆ ใช้งานง่ายนะครับในส่วนของกล้อง แล้วก็ความคมชัดครับ รุ่นนี้บอกเลยว่าถ้าสมมติเอาไปถ่ายวิวครับถ่ายบรรยากาศเนี่ยถ่ายออกมาได้สวยครับก็จะเห็นหมดทุกอย่างเลยครับรูปภาพคมชัดดีครับแต่ถ้าสมมติว่าเราถ่ายอะไรใกล้ๆแบบนี้ครับด้านหลังครับก็จะมีการละลายฉากหลังให้ครับซึ่งถ้าสมมติเราแตะเซลฟี่นะครับหรือว่ามีอะไรบังอยู่ด้านหน้าอย่างนี้ครับแล้วเราแตะไปด้านหลังครับมือของเราสังเกตไหมครับว่ามันก็จะเบลอครับสามารถทำหน้าชัดหลังเบลอแล้วก็หน้าเบลอหลังชัดได้ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราจะถ่ายนั่นเองแล้วก็ เอช ดี อาร์ เนี่ยค่อนข้างฉลาดเลยครับสามารถที่จะปรับแสงได้ดีเหมือนแต่ละรูปที่เพื่อนๆได้เห็นเลยครับว่าสีสันต่างๆเนี่ยมีความสดใสเนาะมีความอิ่มสีที่เด่นๆครับสำหรับใครที่จะเอาไปถ่ายวิวหรือว่าถ่ายรูปต่างๆเนี่ยรุ่นนี้บอกเลยครับว่าซอฟต์แวร์ฉลาดมากๆนะครับแล้วก็มีการมาช่วยปรับนะครับในเรื่องของสีสันหลังจากที่เราถ่ายแล้วไปอีกด้วยนั่นเองนะครับก็คือรุ่นนี้สามารถตกแต่งรูปภาพให้ดูสดใสเข้ากับสิ่งที่เราถ่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับงั้นเรามาดูที่การถ่ายวิดีโอกันบ้างครับสำหรับกล้องรุ่นนี้ครับโดยกล้องหลังเนี่ยเราถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดนะครับอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะครับให้ดูมุมนี้เลยนี่ แต่จุดที่ผมชอบนะครับผมชอบถ่ายเป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรมมากกว่าครับไปดูวิดีโอครับ
นี่คือวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมครับ สีสันต่างๆมีความสมจริงครับเหมือนที่ตาเราเห็นเลยวันนี้เนี่ยมีเมฆค่อนข้างเยอะนะครับไม่ค่อยเห็นท้องฟ้าเนาะแต่สีสันต่างๆก็ถือว่ามีความสดใสใช้ได้เลยครับในการแพนกล้องก็ไม่มีอาการยืดๆให้เห็นครับ ส่วนสีสันต่างๆในการโฟกัสเนาะลองดูครับปึ๊บนี่ ก็มีการทำลายฉากหลังให้กับเราด้วยนะครับความสดใสความอิ่มสีก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ แผนกล้องขึ้นมาเร็วๆครับการโฟกัสถือว่ารวดเร็วดีครับลองเดินแบบเร็วๆดูครับกล้องมีอาการสั่นหรือเปล่า ก็ถือว่านิ่งอยู่นะทุกคนเอาไว้ถ่ายคลิปลงโซเชียลมีเดีย ลง Facebook ลง TikTok เนี่ยสบายเลยครับตอนนี้เนี่ยลมก็แรงด้วยนะครับลองดูเนาะว่าเขาเนี่ยสามารถตัดเสียงรบกวนออกไปได้ดีขนาดไหนนะฮะ สำหรับผมครับกล้องรุ่นนี้มีการพัฒนามาจากรุ่นก่อนเนี่ยเยอะเลยทีเดียวครับ นี่ โอเคเลยนะฮะ สุดยอดครับ
งั้นเรามาดูที่การถ่ายภาพบุคคลตรงนี้กันต่อครับสำหรับการถ่ายภาพบุคคลครับการถ่ายคนเนี่ยการโฟกัสครับอยู่ไกลมากๆนะครับถ้าสมมุติว่าเราอยู่ใกล้ก็คือปกติอยู่แล้วครับแต่จากเพื่อนๆที่ได้เห็นรูปแต่ละรูปไปนะครับผมเนี่ยอยู่ห่างจากตัวกล้องครับแต่มันก็ยังสามารถจับโฟกัสแล้วก็ละลายฉากหลังออกมาได้เนียนแบบนี้เลยครับนี่แหละครับจุดที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือรายละเอียดของรูปภาพครับโดยรวมเนี่ยทำออกมาได้ดีครับสีสันต่างๆมีความสดใสครับระยะโฟกัสดีแล้วก็ แต่ผมแอบติดนิดเดียวครับ skin tone นะครับมันจะออกแดงๆหน่อยนะครับผิวของเราแต่ถ้าสมมติว่าเราเอามาปรับแต่งเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะสวยยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่แนะนำเนี่ยไม่ได้เลยนั่นก็คือโหมด macro นั่นเองครับสำหรับใครนะฮะที่ต้องการจะถ่ายอะไรใกล้ๆแบบนี้ครับ เนื่องด้วยเซ็นเซอร์ของกล้องนะครับมีความละเอียดสูงถึง สองร้อย ล้านพิกเซลครับ เวลาเราถ่ายอะไรใกล้ๆแบบนี้ครับ มันก็จะเห็นไม่ชัดนั่นเองนะครับ การโฟกัสเนี่ยทำได้ยาก เหมือนที่เพื่อนๆได้เห็นแต่ละรูปเลยครับว่ารูปไหนที่ผมใช้เป็น ภาพ macro นะครับก็สามารถที่จะถ่ายออกมาได้สวยนะครับ ถ่ายสิ่งระยะใกล้ออกมาได้ดี skin tone สวยครับ แต่ถ้ารูปไหนที่ผมไม่ได้ใช้โหมด macro ครับ รูปภาพเนี่ยก็จะมีความเบลอๆแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็มันจะไปโฟกัสสิ่งที่อยู่ด้านหลังแทนนั่นเองนะครับ ก็สำหรับกล้องนะครับ รุ่นนี้โดยรวมถ่ายออกมาได้สวยครับ แล้วก็จุดที่ชอบที่สุดในกล้องก็คือการถ่ายคนนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นการเซลฟี่ต่างๆเนาะรูปภาพ skin tone เนี่ยก็คือมีความขาวอมชมพูให้ คราวนี้กล้องของ Redmi รุ่นนี้พัฒนามาจากรุ่นก่อนเยอะเลยทีเดียวครับ มาดูที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างครับ มือถือรุ่นนี้มาพร้อม MIUI สิบสี่ ทำงานบน Android สิบสี่ ครับ ซี พี ยู เนี่ยใช้เป็น Dimensity เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ Ultra ครับ แรมเนี่ยให้มา แปด กิก แล้วก็ ROM เนี่ย สองร้อยห้าสิบหก กิกครับสำหรับสเปคเนี่ยบอกเลยครับว่าแรงกับเกือบ flagship เลยนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมรุ่นนี้จะเล่นได้ดีขนาดไหนนะครับ เราไปดูใน อาร์ โอ วี กันสักเกมหนึ่งแล้วกันครับ เมื่อเรากดเข้าเกมครับก็จะมีการเปิดโหมดเกมมาอย่างนี้ครับแล้วก็เด้งมาหน้า อาร์ โอ วี นี่ก็เป็นโหมดเกมให้เรานะฮะสามารถที่จะเลือกใช้งานได้ เวลาปัดมาทางนี้ครับก็จะเป็นเมนูทางลัดเนาะเราสามารถย่อหน้าต่างของเกมของเราได้ด้วยนะครับ งั้นไปดูในเกมเลยครับว่าสามารถปรับได้ประมาณไหนครับสำหรับการตั้งค่าใน อาร์ โอ วี ครับสามารถปรับได้สุดทุกอย่างเลยครับ แล้วก็โหมด frame rate สูงก็สามารถเปิดได้อีกเช่นเดียวกันครับ ใครที่เอาไปเล่นพวก Genshin นะครับก็สามารถเล่นได้เนาะแล้วก็ Free Fire พับ จี เล่นได้ครับ ไปดูกันใน อาร์ โอ วี สักเกมหนึ่งแล้วกันครับว่าภาพเป็นยังไง การเล่นเป็นยังไงไปครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อย จุดที่ผมชอบเลยครับ ลองดูนะ เวลาปา skill ครับ ภาพคือสวยมากๆครับ เอฟเฟกต์คืออลังการเลยครับนี่ คือเวลาเราปรับสุดนะครับ feeling ในการเล่นเนี่ยมันก็จะสุดแบบนี้นั่นเองครับ เวลาเข้าพุ่มต้นหญ้าต่างๆครับ ก็มีการเคลื่อนไหวให้แบบนี้นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เก็บ kill ได้สบายครับ ใครที่จะไว้ลง rank นะครับ โอเคเลยเนาะ แล้วก็ลองดูครับ เวลาเดินบนผิวน้ำภาพเนี่ยจะสวยแบบนี้เลยครับ การ touch การใช้ skill ต่างๆครับ ก็กดได้แม่นด้วยนะครับ แล้วก็กดได้ง่ายด้วย หมุนเร็วๆอย่างนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ขนาดเราปรับสุดครับ ตัวเครื่องเนี่ย frame rate แทบจะไม่ตกเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ นะครับ เวลาเราเล่นเข้า fight หนักๆครับ frame rate เนี่ยจะตกมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ นะฮะ ก็สามารถที่จะเอาไว้เล่นพวก อาร์ วี พับ จี Free Fire ได้ แล้วก็เหลือเชื่อนะครับที่ Genshin เนี่ยสามารถเล่นได้เนาะ สเปคตัวเครื่องเนี่ยแรงใช้ได้เลยครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมเอาไว้ลงแรงกับเพื่อนๆได้สบายนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ วี พับ จี Free Fire เกมตลาดทั่วไปเอาอยู่แน่นอนนะจ๊ะสรุปเลยแล้วกันครับมือถือรุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่อยากจะได้มือถือดีไซน์สวยๆครับแล้วก็คนที่ชอบจอโค้งด้วยเนาะเป็นมือถือ ห้าจี สเปคดีๆนะครับไว้ใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้นะครับแล้วก็ยิ่งเหมาะกับคนที่ใช้ชีวิตแบบเร่งด่วนด้วยนะครับเพราะว่าการชาร์จของเขาเนี่ยชาร์จได้เร็วมากๆครับอีกอย่างนะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเซลฟี่ถ่ายคนได้ดูดีเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าสนใจเลยครับเชื่อว่าแฟน Redmi หลายคนเนี่ยคราวนี้น่าจะถูกใจนะครับเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งแนะนำตรงมาที่ เจ ไน ทุกสาขาหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท เจ ไน โฟน Facebook เจ ไน โฟน เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J ไน เรารับประกันห้าปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมีรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการที่มากมาย